สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขณะนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่า เหล่าดารานักแสดงนักร้องได้ออกมาแสดงตัวกันอย่างเปิดเผยครับว่าจะอยู่ข้างไหนชัดเจนจริงๆว่าจะอยู่ฝ่ายม็อบ3 กีบฝ่ายเสื้อแดงล้มเจ้าหรืออยู่ฝ่ายรักสถาบัน แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มีการออกมาแสดงตัวอย่างชัดเจนของวงดนตรีเพื่อชีวิตที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีต พวกเราที่อายุ 50 อัพรู้จักกันดีและก็มีเพลงที่พวกเราร้องตามกันได้หลายเพลง แต่เพลงที่ดังที่สุดก็คือเพลงกำลังใจ วงนั้นก็คือวงโฮปครับ ได้ขึ้นบนเวทีเดินทะลุฟ้าของไผ่ดาวดินเมื่อคืนเปิดเผยตัวเองชัดจริงๆว่าสนับสนุนพวกล้มเจ้า ก็ขอให้โชคดีนะครับมีคนสนับสนุนเยอะๆส่วนพวกเราที่รักสถาบันรักบ้านเมืองก็ขอบอกลาวงโฮปด้วยความเสียดายศิลปินที่ล้มเจ้าเราคงไปต่อกันไม่ได้ และที่น่าดีใจสุดๆก็คือ ดาราที่ออกมาเปิดตัวเป็นขวัญใจดาราอมตะของพวกเราก็คือพี่เบิร์ดครับ ได้ออกมาแสดงตัวชัดเจนเหมือนกันว่าอยู่ข้างรักสถาบัน พร้อมกับดาราดังๆหลายๆคนครับ ดูกันเอาเองครับเช่นอ้ำแอนปอนีโน่กัปตันและคนอื่นๆขอบคุณและชื่นชมพวกเขานะครับดาราในดวงใจของชาวไทย ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสถาบัน รวมทั้งนักมวยชื่อดังของเราคือบัวขาวที่บอกว่าไม่กลัวทัวร์ลงถ้าหากว่าเขาจะอยู่ฝ่ายรักสถาบันศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันครับ สวัสดีครับ